สวัสดีครับนะวันนี้โรงทานอะไรวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือลพบุรีเรืออยุธยา มีครับมีแจกก๋วยเตี๋ยวเรือครับวันนี้ครับ อันนี้ยายพรครับวันนี้โรงทานมีอะไรบ้าง โดนัท นัดกับใคร นี่ครับร้านเสี่ยบอมครับขนมจีน สวัสดีเสี่ยบอมวันนี้มีอะไรมา
ครับ กินน้ำเงี้ยวครับ
น้ำเงี้ยว
ก็มีน้ำเดี๋ยวน้ำยังไม่ได้ขึ้น
สูตรทางเหนือ
ครับผม
มีก้อยขมเปล่า
ไม่มี
เฮ้ย แจกยาหม่องครับยาหม่องใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะยาหมองค่ะหมดแล้วไม่ทันแล้วเอาคนละกระปุกนะ
นี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับโอ้โหนี่มาดูครับข้าวโพดต้มหม้อใหญ่ๆเลยครับเนี่ยนี่โอ้โหกำลังน่ากินเลยครับนี่ครับ นี่ข้าวเหนียวส้มตำ จากไหนครับนี่ ท้องคุ้งครับนี่นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อบุญส่ง ปุญญคามโมนะรักษาการเจ้าวาดวัดบรรพตธรรมวาสวัดเขาตีหินนะก็วันนี้ก็ มีงานบุญทอดกฐินพระป่าสามัคคีนะครับที่วัดบรรพตธรรมวาสหรือวัดเขาตีหินนะครับ เดี๋ยวไปดูโรงทานนะฮะ บารมีของหลวงพ่อบุญส่งกันนะครับ นี่บริเวณโรงทานนะครับ วันนี้โรงทานก็มาหลายร้านนะครับเอามาดูร้านแรกนะครับ นี่ครับร้านเสี่ยบอมครับขนมจีน สวัสดีเสี่ยบอมวันนี้มีอะไรมา
ครับ กินน้ำเงี้ยวครับ
น้ำเงี้ยว
ก็มีน้ำเดี๋ยวน้ำยังไม่ได้ขึ้น
สูตรทางเหนือ
ครับผม
มีก้อยขมเปล่า
ไม่มี
เฮ้ย นี่ครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับช่างบอมนี่ครับ นี่ครับบอมนี่ก็เป็นทีมแอดมินของวันวัดบรรพตธรรมวาสวัดเขาตีหินนะครับ นี่น่าจะเป็น ทีมงานอบตนะครับ หมู่สิบสองนะครับนี่ครับ น้าเบนนะน้าเบนจวัน นี่ครับนี่ มีแจก อืม นี่มีแจกแจกแจกยาครับแจกยา สวัสดีครับนะวันนี้โรงทานอะไรวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือลพบุรีเรืออยุธยา <laughs> นี่ครับมีแจกก๋วยเตี๋ยวเรือครับวันนี้ครับ นี่ขออนุโมทนาบุญนะครับนะนี่ครับนี่ ทีมงานอบต นี่ครับนี่มีแจกยาหม่องครับยาหม่องใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะยาหมองค่ะหมดแล้วไม่ทันแล้วเอาคนละกระปุกนะ
นี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับโอ้โห นะศิษยานุศิษย์มาเยอะเลย เออนี่ครับยาครับยาครับ นี่โรงทานยานะครับ เออ
เหมือนกันหมดแล้วแป๊บเดียวเอง
โอ้เยอะครับวันนี้นี่รับยาครับรับยา เป็นยาหม่องนะครับนี่นะครับ เป็นยาหม่องนะครับอันนี้ก็เป็นเฉาก๊วยนะครับโอ้โรงทาน
ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยเล็ก
อันนี้ยายพรครับวันนี้โรงทานมีอะไรบ้าง
มีโดนัทนะคะ
โดนัท
ยังไม่รู้
นัดกับใคร
นัดกับช่าง
เออนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นลูกสาวนะพรนะครับนี่ครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
จ้าจ้าจ้า
มาดูครับเนี่ยคนเยอะครับวันนี้ บรรยากาศหน้าโรงทานวันนี้เยอะมากครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเนี่ย น่าจะเป็นชาใช่ไหมชาใช่ไหมลูกชาชาเย็นเนี่ยโอ้โหเราก็ไม่รู้ นี่ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่ชาเย็นครับ อันนี้อะไรครับข้าวโพด นี่ข้าวโพดนี่มาดูครับข้าวโพดต้มหม้อใหญ่ๆเลยครับนี่นี่โอ้โหกำลังน่ากินเลยครับนี่ครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยครับนะนี่ครับได้ได้ครับเดี๋ยวมาครับ นี่ข้าวเหนียวส้มตำ จากไหนครับนี่ ท้องคุ้งครับนี่นี่ครับ ข้าวเหนียวส้มตำนะครับโอ้โหตำใหม่ๆสดๆนะครับนี่ นี่ครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อ้าวร้านนี้มีอะไร ดูทรงน่าจะเป็นขนมจีนแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ครับนี่เป็นหมี่ครับ หมี่หยก โอ้ น่ากินครับ ต้มสดๆกันเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ ที่เข้ามาร่วมบุญก็ได้อิ่มกันนะครับนี่ก็ อิ่มทานกันครับ อ้าวร้านนี้ครับมาดูร้านนี้ครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นครับมาจากไหนครับนะ นี่วัดทองคงอีกแล้วครับนี่ โอ้ ทำสดๆเลยนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ